เอาละครับ
สวัสดีครับ พบกับวอลเลย์บอลชาย
เราเริ่มเล่นไปเราถึงจะได้รู้ว่า
อบตครับ หนองบัวบานครับ
ไม่ได้ใช้ความหนักหน่วง ปล่อยหวาน
วันนี้พบบอลเล่
เสียไปหนึ่งแต้มครับปล่อยหวาน
ระหว่างหนองบัวบานกับขาม
สิบสี่สกลกร
สิบสี่ต่อเจ็ดแล้วครับ ในเซตเวลาแรก
สวยไป บันทึก คนเดียว อาคาบิเดตมายังอยู่ยังอยู่ไปแล้วเอายังไปแล้วครับยังไม่เสียบอลยังไม่ลงยังไม่จบสนใจ กลับมา บันเทิง ยกสูงไปหรือเปล่ากันไม่รู้
สูสีครับสูสี
มาแล้ว ดูตรงนี้สนใจทุกลูกนี้
สวยครับสวย
มาเฮ้ยมาเส มาเส มาเสเอา
สนุกครับสนุก
ถือว่าเป็นลูกที่คุ้มค่าจริงๆครับไปเก็บมาตั้งแต่
กองเชียร์ล้นหลามครับวันนี้ครับ
โอ้ออกเด้อแถวนั้นออกเด้อ
แปดต่อสิบสี่
ปล่อยหวาน
เสิร์ฟสวยครับ
ได้ชาติทุกลูกนี้ยังอยู่อาครับเริ่ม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 ไป ครับได้ไปอีกแต้มครับ
สวยครับ
ขาม
เก้าต่อสิบสี่
อาครับได้แต้มที่เก้า
ขามไล่มาแล้วครับ
สุกิต น้ำปลาหวาน สุกิต
เสิร์ฟสวยครับ
เก็บบอลแรกไม่ได้ครับ
สิบต่อสิบสี่ขามไล่มาแล้วครับ
เป็นแต้มสิบครับ เอาครับสุกิต
โอ้โห ออกไปครับลูกนี้
แห้งไปหนาวเว้ย อากับดูกลับมาเป็นชาติเสิร์ฟบ้าง ชาติตาวนิชกุล
สิบห้าต่อสิบ
เสิร์ฟ เอาเก็บบอลได้บอลแรกบันเทิงไปแล้ว ทุกที เป็นแต้มในสนธยาเรื่องนี้ไปเข้าไม่เต็มใบครับแต่เป็นดี ครับ สิบเอ็ด
สิบเอ็ดต่อสิบห้าครับ
เสิร์ฟ ครับมาให้มาลูกนี้ทุกที เอากลับกลับไปเคาะกลับมาเอาครับบอลยังไม่ลง เอ้ กลับมาดีแล้วครับ จังหวะสุดท้ายนี่ไม่เล่นกันเอง สิบหก
สิบหกต่อสิบเอ็ด
สมใจ อ่าครับแต่ละแต้ม สมใจเอาครับปล่อยหวานคนเดียวคนเดียว ยังได้ ขึ้นลูกนี้เข้าไปแล้ว
สิบสองต่อสิบหกครับสูสีมาแล้ว
ราเมศครับลูกจับคู่ บันเทิงสกลก่อนอย่างได้วราเมศอีกทีหนึ่งทุกลูกนี้ โอ้โห
โดนเออโดนโดนโดน
ลงมาวันหนึ่งลงตีเนาะเอาลง
ครับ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 
สนใจเอาเอาเสื้อลงพุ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 ง เอาละครับได้เสิร์ฟสิบเจ็ด จับหยอดไปมานพ ยังได้ลูกนี้เอาครับหยอดหยอดบ้างสมใจคือกับยังขาม ให้ลูกนี้หยอด ไปทัดลูกนี้ออกไปได้แต้มที่ขาม
เยี่ยมมาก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 
โบขามสุนทยาเสิร์ฟ
พอเอาพอเอาเด้อ ลูกเสิร์ฟยังเสีย
เสิร์ฟสวยๆลูก
เออ
เสิร์ฟปาเก็บ